วิธีเช็คราคาผู้รับเหมาดูว่าเขาฟันราคาคุณเกินไปเปล่าราคามันสมเหตุสมผลไหมเวลาคุณให้เขาทำราคามาคุณต้องให้เขาทำแบบ price breakdown มาด้วยนะต้องแจงมาว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เขาซื้อแล้วทำให้คุณทั้งของทั้งแรงมันมีอะไรแล้วราคาเท่าไหร่ให้เขาแจงมาครูยกตัวอย่างแบบนี้ตอนนั้นครูอยู่ธุรกิจอสังหาที่นึงเป็นผู้จัดการที่นั่นเวลาครูดูราคาผู้รับเหมาอ่ะ ครูจะให้ผู้รับเหมา breakdown price มา price breakdown เนาะพูดสลับกัน วัสดุอุปกรณ์อะไรที่เขาใช้ตรงนั้นครูจ้างเขาทำฝ้ามุงหลังคาเอ้ยไอ้ทำฝ้ามุงหลังคานั้นนะเขาซื้อวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วแรงงานที่เขาทำในการทำฝ้าหลังคาแต่ละจุดนั้นอ่ะ ให้เขาใส่ราคามามันเป็นราคาเท่าไหร่เนี่ยครูจะเห็นราคา ไพตรงนั้นแล้วครูก็จะเอาไอ้ตรงนั้นแหละไปเช็คราคาตลาดอย่างเช่นเฮ้ยเขามีใช้เหล็กใช่ป่ะเหล็กกองขนาดนู่นขนาดนี้ครูก็ไปเช็คแล้วเขาใช้ยิปซัมเขาใช้แผ่นฝ้าอะไรครูก็เห็นตรงนั้นครูก็เอาไปเช็คราคาก็ดูราคาเขาว่ามันสมเหตุสมผลหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้เราดูได้ ถ้าเกิดเขาเสนอราคามาให้เป็นก้อนกลมๆเฮ้ยทำฝ้าราคาเท่านี้ค่าแรงอย่างนี้เราไม่สามารถจะเช็คได้ยิ่งผู้รับเหมาเนาะมันหายากไงบางครั้งเราจะไว้ใจมันก็ยากใช่ปะแล้วเหมือนจะเป็นเจ้าที่เราใช้ประจำหรือเรามี 2-3 เจ้า ยิ่งต้องให้เขาทำในแบบนั้นเพราะเราจะได้รู้ราคาจะได้ไม่ต้องมากังวลใจว่าเฮ้ยมันจะโดนฟันราคาหรือเปล่าว่าเราไม่ได้มีคู่เทียบตัวเทียบเลยดังนั้นเนี่ยวิธีเนี้ยค่ะคุณต้องให้เขาทำ price breakdown มาก็เหมือนแตก BOQ นั่นแหละค่ะว่าไอ้งานนั้นมันมีวัสดุอุปกรณ์อะไรแล้วแรงที่เขาทำเฮ้ยฝ้าจุดนี้ไอ้ฝ้าตรงนี้ราคาเท่าไหร่เขามุงหลังคาราคาเท่าไหร่เนี่ยก็ให้เขาแจงมาแบบเนี้ย คุณจะเห็นราคาแล้วคุณจะต่อรองราคาได้ด้วย ถามว่าเช็คทุกวัสดุที่เขาแจงมาไหมก็ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีแต่ถ้าไม่ได้งานเยอะคุณก็สุ่มเช็คเอาอาจจะมูลค่าจำนวนที่มันเยอะเอาตรงนั้นมาเช็คแล้วก็สุ่มไอ้ตัวเล็กๆน้อยๆด้วยเพราะไอ้ตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีก็มีผลกับราคาคุณเลยนะ ก็ต้องเอามาสุ่มเช็คดูเนี่ยคุณก็จะเห็นแล้วก็มีฐานในการต่อรองคุณก็จะรู้แล้วว่าเขาเอากำไรคุณเท่าไหร่การทำงานทุกอย่างทุกคนก็ต้องการได้ผลกำไรต้องการได้เงินไปจุนเจือในสิ่งที่เขาทำดังนั้นเราจะไปกดต่ำเตี้ยเลี่ยดินก็ไม่ถูกเราก็แค่พอรู้ว่าอ๋อเขาคิดกำไรเราเท่านี้มันก็ย้อนมาที่ธุรกิจเราไงเรายังได้กำไรของเราเลยเรายังอยากทำกำไรเยอะๆเลยแต่เราก็ต้อง balance ของเราเนาะเอ้ย เราก็ต้องดูซัพพลายเออร์กำไรเยอะเกินไปเปล่ากำไรเขาน้อยเกินไปเปล่าถ้าน้อยเกินไปเขาก็จะอยู่ไม่ได้เขาก็จะทำไม่ได้หรือถ้าเขาทำเขาอาจจะลดต้นทุนตรงนู้นนี้ทำให้เราเสียหายอีกดังนั้นก็ดูราคาตลาดเนี่ยแหละค่ะเอามาเช็คดูว่าโอเคมันเกินไปไหม มันมากไปเปล่า แต่เราก็ไม่ได้กดราคาต่ำจนเกินไป เพราะมันก็มีผลกับเราเนาะไอ้ตรงเนี้ยคุณเอามาเช็คได้ มันช่วยดูได้ว่าคุณจะไม่ได้โดนฟันราคา แม้ว่าซัพพลายเออร์เจ้านั้น มันจะมีแค่เจ้าเดียวที่คุณใช้หมายถึงผู้รับเหมาคุณเอาตรงเนี้ยมาดูได้ แล้วก็มาต่อรองราคาได้ มันทำให้คุณมีหลักการในการต่อรอง มันไม่ใช่แบบว่าต่อรองแบบกำปั้นทุบดินเฮ้ยเขาเสนอราคามาเท่านี้ไม่เห็นอะไรเลยอะเธอลดให้ฉัน50,000 60,000ได้ไหมอันนั้นมันเหมือนการต่อรองแบบดื้อๆเลย ไม่ได้ ดูเหนือดูใต้อะไรเลย แบบนี้ค่ะมันช่วยได้ เวลาขอราคาจงให้เขาทำ price breakdown เนาะไม่ว่าจะเป็นงานรับเหมาหรือว่างานติดตั้งที่คุณใช้เขาทั้งของทั้งแรง หรือว่าใช้แรงอย่างเดียวคุณก็ให้เขาทำได้นะเฮ้ยก็ให้ breakdown มาดีว่าแรงที่คุณทำมีจุดไหนตรงไหนที่คุณทำให้เป็นงานใหญ่ๆ จะได้เห็น อ่ะเนี่ยค่ะ มันช่วยคุณได้ ถ้าคุณต้องการจะเรียนรู้งานจัดซื้อ ให้มันเพิ่มขึ้นต้องการ up skill ตัวเองมากขึ้น คุณไปเรียนในคอร์ส หรือซื้อหนังสือครูไปอ่านก่อนหนังสือเก่งจัดซื้อก่อนเช้าวันจันทร์กับจัดซื้อผู้ขยันถามตอบปลดล็อกให้ตื่นรู้ เอาตรงนี้ไปเรียนรู้แล้วมันจะทำให้คุณเติบโต เราต้องการเงินเดือนที่มากขึ้น เราต้องการทำให้บริษัทเรามีผลกำไรที่มากขึ้น ดังนั้นไอ้สิ่งที่มันมาช่วยมันก็คือความรู้เอาความรู้ แล้วเอาไปวางแผนและลงมือทำอันเนี้ยมันจะช่วยคุณและช่วยบริษัทคุณครูขอให้คุณเติบโตเนาะ การที่เรายังมีชีวิตอยู่มันก็ต้องเรียนรู้ตลอด เพราะเราต้องการเติบโต ต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น ครูขอให้คุณดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ